สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูต่ายมีกิจกรรมดีๆมาให้เด็กๆและผู้ปกครองได้ทำร่วมกันอีกแล้วนะคะ กิจกรรมของครูต่ายวันนี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับปอมปอมค่ะ มีชื่อว่ามาแยกสีปอมปอมกันเถอะค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปดูอุปกรณ์และวิธีการทำหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วตามครูต่ายมาเลยค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้นะคะ ปอมปอมนะคะที่ครูต่ายให้ไปนะคะ จะมีทั้งหมด 5 สีนะคะ ส่วนจานนี้เอาจากที่บ้านได้เลยนะคะ ใช้ทั้งหมด 5 ใบค่ะ แล้วก็ที่คีบค่ะ เดี๋ยวครูต่ายจะให้น้องมิกินะคะ หยิบปอมปอมสีนะคะ ใส่ในจานนะคะ ปอมปอมมีทั้งหมด 5 สีนะคะ หยิบใส่จานจานละสีค่ะ มิกิเริ่มค่ะ
1 2 3 4 5
สีต่อไปไปค่ะลูก
1 2 3 4 5
ต่อไปค่ะ หนูจะหยิบสีไหนก็ได้ลูก
1 2 3 4 5
สีต่อไปค่ะ
1 2 3 4 5
ต่อไปค่ะ
1 1 2 3 4 5ค่ะ
เก่งมากค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ยากไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะครูต่ายหวังว่าเด็กๆของครูต่ายทำถูกหมดแน่ๆเลยนะคะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ เป็นการฝึกทักษะพัฒนาการกล้ามเนื้อมือนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างมือและตานะคะ ได้หยิบจับนะคะ เด็กๆจะรู้เรื่องสีนะคะ และที่สำคัญก็คือเด็กๆก็ฝึกสมาธินะคะ ในการหยิบปอมๆนะคะ มาใส่ไว้ในจานนะคะ และเด็กๆก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกับผู้ปกครองด้วยค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะเด็กๆ เจอกันใหม่ครั้งต่อไปค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ